สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเรานะครับ วันที่ สิบ กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม นี้นะท่านทราบไหมนะคือวันอะไรนะครับนับใหม่นะวันนี้วัน อังคารพุธพฤหัสใช่ไหม ก็ ตรงกับวันพฤหัส นะวันพฤหัส นี้นะครับสิบเอ็ด สิบสินะสิบกันยายนนะครับสองห้าหกสาม คือวันอะไรครับก็คือวันที่ราหู นะดาวราหูนะครับ เข้าสู่นะภพที่สอง นะครับของดวงเมืองไทยแล้วก็ดวงโลก นะครับในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เอ๊ะอาจารย์พูดถึงเรื่องโหราศาสตร์อีกแล้วนะ ที่พูดก็เพราะว่า นักโหราศาสตร์เขาพูดกันนะผมก็ได้รับชมนะเวลาเปิดในช่อง YouTube เราก็จะเห็นนะโอ้ราหูเข้าแล้วราหูย้ายแล้วนะครับดาวราหูนี่เป็นดาวร้ายดาวบาปพระเคราะห์ เพราะฉะนั้นการเข้า ของราหูนะครับใน เอ่อเขาเรียกว่าในลัคนาราศีพฤษภนะครับ ซึ่งมันตรงกับ ภพที่สองนะครับของ ดวง เมืองไทยแล้วก็ดวงโลกเขาเรียกว่าภพกระดุมพระการเงิน นะในศัพท์โหราศาสตร์เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ เอ๊ะมันตรงพอดีเลยนะเพราะราหูค้นทรัพย์มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่า ทรัพย์หดทรัพย์หาย เศรษฐกิจไม่ดีนะรายได้หดหายปัญหาหนี้สิน โอ้มันตรงเลยนะครับ เอ๊ะ โลกมนุษย์เรานะถูกขีด กำหนด นะครับมาจาก โหราศาสตร์หรือ นะทำไมนะครับมันถึงเกิดราหูค้นทรัพย์นะเริ่มในสิบกันยายนหกสามนี้นะครับ เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นผล กรรมผลการกระทำนะครับจากมายาความหลงในการใช้เงินทอง ในการเอาสินเชื่อ สร้างหนี้สิน มากินใช้บริโภคลงทุน นะของแต่ละบุคคลเองนะครับนะของตนเองนั่นเอง เรื่องราวจริงๆมันเป็นอย่างไร แน่นอนครับกลุ่มคนที่เชื่อในเรื่องของการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก็บอกว่านั่นอิทธิพลของดาวราหูนะครับราหูเข้ามาค้นทรัพย์นะทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ตามหลักของโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งดวงดาวเมื่อดวงดาวเคลื่อนไปตรงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้จะมีอิทธิพลจะส่งผล แปลว่าผู้กำหนดนะครับว่าเราจะเป็นหนี้สินหรือไม่เป็นหนี้สิน เราจะเดือดร้อนจากหนี้สิน เราจะเดือดร้อนจากสิ่งต่างๆ ทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องของราหูเหรอ นะ มันเป็นความผิดพลาดนะของดาวราหูเหรอ นะ ทำไมเราถึงไปเชื่ออิทธิพลของดวงดาวนะว่าราหูเนี่ยจะมาทำอะไรเรา แน่นอนนะครับ ถ้าเรามองถึงความเป็นเหตุเป็นผล เอ๊ะ ในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ หรือว่าทศวรรษที่ผ่านมานะ หรือห้าปีที่แล้ว สามปีที่แล้ว สองปีที่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ว่าหรือว่าเราเนี่ยนะ เราไปใช้เงินนะ เราไปลงทุน หรือเราไปซื้อของ ไปท่องเที่ยว ไปเล่น ไปกินใช้บริโภค เที่ยวเล่นเนี่ย ด้วยความลุ่มหลงหรือเปล่า นะ ด้วยความมัวเมาหรือเปล่า มันราหูจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราหรือเปล่า ก็คือตัวโมหะ ไอตัวความไม่รู้ ไอตัวความประมาท นะครับ ลุ่มหลงมัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือเปล่า ลุ่มหลงมัวเมาในกามสุขหรือเปล่า ลุ่มหลงตัวตนนะครับ ในการสร้างนะครับ สถานภาพหรือเปล่า เพราะเราย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ห้า ปีก่อน โอ้โห นะ ผมเห็นคนทั่วโลกเลยท่องเที่ยวบินไปบินมา จับจ่ายใช้สอยเงินทองนะครับ เมื่อประกอบกับข้อมูลนะครับ นะจากเครดิตบูโร ใช่ไหม ย้อนกลับมาเมืองไทยจะเห็นว่า โอ้โห ผู้คนเป็นหนี้สินมากมายเลย ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่เขาบอกเกิดน้ำท่วมใหญ่ ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมา ประกอบกับเศรษฐกิจชะลอตัว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ไม่มีภูมิคุ้มกันเลยนะ ไม่ได้เผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่ได้เก็บหอมรอมริบนะครับ แต่ไปลงทุนไปขอสินเชื่อ ไปสร้างหนี้สินขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านหลังแรก ซื้อรถคันแรกนะครับนะ หรือว่าเขาปล่อยกู้อะไร สินเชื่ออะไรก็ไปขอเขาหมด ขอให้ได้ไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นที่มาหรือเปล่านะ ของหนี้สินที่เกิดช่วงนี้พอดีเลย ช่วงที่วันที่ สิบ กันยายนเนี่ย ทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวราหู ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ย เคลื่อนเข้าสู่ภพกระดุมพระหรือภพการเงินของดวงเมืองไทยและดวงเมืองโลก ซึ่งอยู่ในลัคนาราศีเมษเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นความผิดของราหูที่ส่งผลทำให้หนี้สินเนี่ยมันเกิดขึ้น หรือจริงๆแล้วต้นเหตุมันเกิดจากความลุ่มหลงมัวเมา ความประมาท นะไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือ องค์กรอย่างธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก ที่สร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมานะด้วย มาตรการนโยบายนะครับ quantitative easing นโยบายผ่อนคลายทางการเงิน แต่ไม่ได้ไปสะสางต้นสายปลายเหตุของวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมารอบที่แล้วรอบก่อนนั้นนี้ เพื่อสะสางหนี้ให้มันลดน้อยถอยลง แต่หนี้สินโลกพอกพูนสูงขึ้นสูงขึ้นใน หลายทศวรรษที่ผ่านมา สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา ถ้าย้อนไปถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นหนี้สินต่อ จี ดี พี โลกเนี่ยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ขยับสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะจนมาถึงก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ หนี้สินโลกต่อ จี ดี พี โลกเนี่ยอัตราส่วนคือ สามต่อหนึ่ง เอ๊ะนี่มันเกี่ยวข้องกับราหูไหม ว่าดาวราหูมันเคลื่อนทุกปีนะเคลื่อนตลอดในทางโหราศาสตร์ นะครับเขาบอกว่า ถ้านับดูนะครับวนกลับไปอย่างเงี้ยสิบแปดปีจะวนกลับไปอีกรอบหนึ่ง สิบแปด ปีที่แล้ว เอ๊ะแต่ว่า หนี้สินต่อ จี ดี พี โลกเนี่ยมันมาก ย้อนกลับไปก่อน สิบแปด ปีที่แล้วนี่ครับ ย้อนกลับไปนู่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลย นะเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว ก็แปลว่า ดาวราหูไม่ได้ทำให้คนเราเป็นหนี้สินนะครับ นะดาวราหูเนี่ยนะที่เขาพูดกันในโหราศาสตร์ไม่ได้ทำให้คนเราเป็นหนี้สินนะครับแต่คนเราต่างหาก ที่ไปกระทำกรรม นะไปสร้างหนี้สินขึ้นมาจากความลุ่มหลงมัวเมา คนเราต่างหากองค์กรต่างๆต่างหาก องค์กรรัฐ ธนาคารกลางเห็นไหมครับ สร้างหนี้สิน พิมพ์เงินออกมาสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเติมสภาพคล่องเข้าไปปล่อยสินเชื่อปล่อยสินเชื่อปล่อยสินเชื่อผู้คนก็วิ่งเข้าไป เข้าไปหาหนี้สินเข้าไปสร้างหนี้สินได้สินเชื่อมาเอาไปลงทุนเอาไปกินใช้เที่ยวบริโภคมากเกินไปด้วยความลุ่มหลงมัวเมาหรือเปล่า มันดาวราหูเนี่ย มันก็คือกิเลสตัณหา ความลุ่มหลงมัวเมามันอยู่ในจิตใจเราหรือเปล่า นะอย่าไปโทษที่ดวงดาวเพราะว่าดวงดาวถ้าเราส่องไปในทาง ดาราศาสตร์มันไม่มีดาวราหูนะครับดาวราหูคือความลุ่มหลงมัวเมาของมนุษย์คือกิเลสตัณหาความลุ่มหลงของมนุษย์นั่นเอง ลุ่มหลงในสิ่งต่างๆรูปธรรมนามธรรม บางคนนะครับยอมที่จะกู้หนี้ยืมสินมาซื้อบ้านซื้อรถใหญ่โตมากเกินไป ซื้อเอ่อมาเอามาเก็งกำไรลงทุนมากเกินไปสร้างสถานภาพตัวเอง ซื้อของมีแบรนด์เนมต่างๆมาใช้มาสอยเกินกำลังตัวเอง เพราะฉะนั้นวันที่สิบกันยายนนี้นะครับดาวราหู นะครับ กำลังจะเข้าสู่ภพกระดุมพระนะครับของการเงิน ภพการเงิน นะของไทยและของโลก จึงต้องเตรียมรับผล เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้ว่าดวงดาวมันเป็นการบอกตำแหน่งของการรับผลกรรม หรือผลการกระทำของมนุษย์ อันนี้ค่อยสมเหตุสมผลหน่อย เราจึงสามารถพอที่จะดูโหราศาสตร์หรือตำแหน่งดวงดาวเพื่อคาดการณ์ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้น แต่เมื่อเราสืบสาวราวเหตุ จะพบว่ามันเกิดจากผลกรรมหรือการกระทำของมนุษย์เราเอง นั่นแหละครับ ท่านจะสามารถเข้าใจโหราศาสตร์ ที่ไม่ขัดแย้งกับพุทธศาสตร์ เพราะพุทธศาสนาเชื่อเรื่องของกรรม เรื่องของผลของกรรมคือการกระทำ ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะครับ อย่าไปโทษดวงดาวนะครับ ดวงดาวเป็นเพียงแต่ว่าเขาสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเอาสถิติมันมาคาดการณ์ ว่ามันมีเหตุดีเหตุร้าย ตามหลักโหราศาสตร์เท่านั้นเอง แต่ดวงดาวไม่สามารถส่งผล อะไรนะครับ ถึงชีวิตมนุษย์เราได้ แต่กรรมหรือการกระทำของเรา ทำไปด้วยสติปัญญา หรือทำไปด้วยกิเลสตัณหา ซึ่งผลไม่เหมือนกัน เป็นกรรมดีกรรมชั่วไม่เหมือนกันนั่นเอง จึงขอทุกท่านนะครับ มีสติปัญญาให้มาก ใช้สติปัญญาในการหาทางออกจากวิกฤตครั้งนี้ ใครมีหนี้สินนะครับ ก็ใช้สติปัญญาในการคลี่คลายออกมา อย่าซ้ำเติมนะครับ ด้วยความลุ่มหลงมัวเมา นะครับ ด้วยการขาดสติปัญญา ที่สำคัญนะครับ กำลังใจอย่าให้ตก พยายามนะครับ กลับมาอยู่ที่ความมีสติปัญญา เดินบนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไป ให้จิตใจมีกำลังนะ ให้เข้าใจว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ นะครับ ไม่ใช่ไปโทษดวงดาวนะ ไม่ใช่บอกว่าราหูเป็นผู้ทำเรา ราหูเป็นผู้ส่งผลถึงเรา อันนี้ไม่ใช่ แต่ดาวราหูตามโหราศาสตร์ ตำแหน่งดวงดาวกำลังบอกว่าผลที่เรากระทำมานะครับ มันกำลังจะเกิด เพราะฉะนั้นใครไม่มีหนี้สิน ใครไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ มันดาวราหูเคลื่อนอะไรเราก็ไม่ค่อยไปสนใจ แต่ใครที่มีหนี้สิน ใครที่เครียดอยู่แล้ว คงต้องติดตามดูโหราศาสตร์ หลายคนก็จะบอก โอ้ยเมื่อไหร่ดาวตัวนี้จะเคลื่อนออกไป นะ เมื่อไหร่อย่างงู้นอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจโหราศาสตร์ในทางที่ผิด มันทำให้ตัวเรานะครับ ยิ่งแย่นะครับ เพราะเราแต่รอโชคชะตา รอแต่ดวงดาวให้ผล รอแต่การบนบานไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่เชื่อตามหลักกรรมหรือการกระทำของมนุษย์ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดี ทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ ดังนั้นนะครับ การพึ่งพาตนเองได้สำคัญมากๆ และสำคัญที่สุดเลย ผมบอกว่าถ้าท่านมัวแต่ไปหวังพึ่งจากรัฐบาล หวังพึ่งจากข้างนอก โอกาสที่ท่านพบความผิดหวังมากกว่าสมหวังนะครับ แต่ถ้าท่านหวังพึ่งตนเอง เราพึ่งตนเองในทางที่ถูกต้อง พึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ พึ่งพระรัตนตรัย เดินบนเส้นทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดประการ พึ่งตนเอง ใช้สติปัญญาทำกรรมที่ดี นั่นแหละครับ จะเป็นทางออกทางรอดจากวิกฤตนานานะครับ ใครชอบนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ